เรียนจบสถาปนิกมานะครับ
อืม
ตอนนี้ก็คือเปิดบริษัทรับสร้างบ้านของตัวเองอยากรู้เบื้องต้นเลยตั้งแต่การหาที่ดินการอะไรเงี้ยฮะโอเคเลยคือก็ได้แนวความคิดใหม่ๆได้ สิ่งที่เราเคยคิดไว้แต่แรกว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้อาจจะไม่ได้ตรง
อือฮึ
ก็ได้แนวเสริมขึ้นมาใหม่ว่าควรจะเป็นอะไรไปทางไหน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณอะไรคะ
พงศักดิ์ครับเรืองศิลคุณครับ
คุณ ค่ะคุณพงศักดิ์ทำงานอะไรคะก่อนที่จะมาเข้าคอร์สเนี้ยค่ะ
เรียนจบสถาปนิกมานะครับ
อือฮึ
แล้วก็ตอนนี้ก็คือเปิดบริษัทรับสร้างบ้านของตัวเองครับ
ค่ะ ก็คือรับสร้างบ้านแต่ยังไม่มีโครงการที่ขึ้น เป็นชิ้นเป็นอัน
ครับ ใช่ครับแต่ก็เลยว่าอยากมาศึกษาเกี่ยวกับ เหมือนการทำบ้านขายอะไรเงี้ยเบื้องต้นก่อนก็จะได้
ค่ะ
ดูแนวทางว่าจะไปทางไหน
ค่ะก็คือมาศึกษาขั้นตอนในการสร้างบ้านเป็นโครงการนะคะเพราะว่าสร้างเก่งอยู่แล้วนะคะงานนี้มาดูว่าเราจะต้องใช้อะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อส่วนในหน่วยงานต่างๆขั้นตอนการทำงาน
ใช่ ใช่ครับก็คืออยากรู้เบื้องต้นเลยตั้งแต่การหาที่ดินการอะไรเงี้ยฮะ
นะคะ ค่ะ
คือจะได้รู้ว่าเราจะ ได้ไปถูกว่าเราควรจะเตรียมการอะไรยังไงไว้เบื้องต้นนะครับ
ค่ะแล้วพอหลังจากเรียนแล้วเนี่ย1 วัน ยังไงบ้างคะคอร์สนี้
ก็ที่ลองเรียนมาดูแล้วก็ถือว่าก็โอเคเลยคือก็ได้แนวความคิดใหม่ๆได้ สิ่งที่เราเคยคิดไว้แต่แรกว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้อาจจะ ไม่ได้ตรง
อือฮึ
ก็ได้แนวเสริมขึ้นมาใหม่ว่าควรจะเป็นอะไรไปทางไหน
ก็คือได้ขั้นตอนไปอะนะคะค่ะและแนะนำสำหรับคนที่สนใจคอร์สนี้นะคะเหมาะกับใครบ้าง
ใช่ จริงๆผมว่าก็เหมาะกับผู้ที่สนใจทุกสาขาอาชีพอะครับที่จะลอง มาลองทำงานทางด้านอสังหาดูก็อย่างที่อาจารย์แนะนำก็คือ
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเรียนวิศวะสถาปนิกมาก็ มาศึกษาก่อนเพื่อดูกลายเป็นเหมือนจริงๆก็เป็นเจ้าของธุรกิจ
ค่ะได้นะคะหลายๆคนนะคะที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการสร้างบ้านขายเป็นทำโครงการนะคะก็สามารถที่จะมาเรียนได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะขอให้ไปสร้างบ้านขายปังๆรวยๆเลยค่ะ
ครับ